หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าเราทำซีรีส์ลงไปแล้วนะคะ และอยากจะถอนถอนยังไง เงินเข้าวันไหนถอนอย่างไร เดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ทีจะบอกละเอียดเลยนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ทีไว้ก่อนเพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาถอนค่าซีรีส์กันไปที่หน้าช่องของเรานะคะ แล้วก็มากดกล่องขาเข้านะ แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ การแจ้งเตือนของระบบ เสร็จปุ๊บมาที่ผู้ช่วยธุรกรรมนะคะ จากนั้นนะคะให้เลื่อนมาหา รายได้ของเราที่ TikTok ส่งมานะคะ นี่ของเดือน September นะคะ ที่ผ่านมานะคะ มียอดสรุปไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์สี่ H นะคะ ก็คือดอลลาร์นั่นเอง เขาบอกว่าให้เรากรอกข้อมูลนะคะ ภายในวันที่ สิบสี่ เพื่อจะได้รับเงินวันที่ สิบห้า นะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบกรอกเลยค่ะนี่กรอกข้อมูลการจ่ายเงินให้สมบูรณ์นะคะ ภายในวัน ก่อนวันที่ สิบห้า นะคะ ใช้เวลา ห้า นาทีอัดจิ้มค่ะ โอเค นี่ค่ะ พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้เจ้าแม่ทีได้ผูกไว้แล้วนะคะ ก็คือเราจะต้องให้เขาชำระผ่าน PayPal นะคะ ซึ่งเขาไม่สามารถชำระผ่านพร้อมเพย์หรือว่าธนาคารได้แล้วนะคะ ก็เป็น PayPal ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาใส่ตรงนี้เลยนะคะ รายละเอียดก็คือ สถานที่ออกเอกสารยืนยันบัตรประจำตัวประชาชนของเราค่ะ อันนี้มาเจอแล้วนะคะไทย แล้วก็ประเภทเอกสารยืนยันตัวตนนะคะ ขอดูหน่อย อ่า ก็คือต้องถ่ายรูปนะคะ ลงมาและต้องมีความละเอียดสูง เสร็จสมบูรณ์ สีของภาพด้วย ต้องเป็นสีด้วยนะคะ ข้อมูลที่จำเป็นทั้งหมดนะชื่อวันเดือนปีเกิด หมายเลขประจำตัว และจะต้องมองเห็นให้ชัดเจนแบบนี้นะคะ แบบนี้ไม่ได้นะ เบลอไม่ได้ค่ะ อ่าฮะ และคุณภาพห้ามต่ำด้วยค่ะ เออ เอกสารที่ไม่รองรับ อ่านี่ แบบนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะคะ อ่า โอเค งั้นเราทราบแล้วนะคะ ก็ กดนะคะ ยืนยัน ด้วยบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะ บัตรประชาชน และเราก็เลือกนะคะ ถัดไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จัดวางนะคะ ห้ามใช้เป็นเอกสารด้วยนะคะ ต้องถ่ายแล้วก็มีแสงเพียงพออ่ะ ค่ะ อัปโหลดเรียบร้อย โอเค ก็ยืนยันข้อมูลได้เลยนะคะ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าบัตรประชาชนของคุณถูกต้องนะคะ ประเภทเอกสารถูกต้อง รูปจะต้องแสดงจะเป็นโอเค ต้องชัดเจนนะคะ ส่งได้เลยค่ะ อ่า ข้อมูลอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นในการกรอกข้อมูลเพื่อเอ่อรับเงิน จากซีรีส์นั่นเองค่ะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ รู้แล้วนะใครที่ลงคลิปเองแล้วก็ขายซีรีส์กันแล้วนะคะ ว่าเงินเข้าวันไหนแล้วก็ถอนยังไงนะคะ เข้าระบบยังไงก็ตามนี้เลย ใครชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันเช่นเคยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้ที่ TikTok จัดมาให้เราค่ะ